เจ้าของหอผงะ สาวเช่าห้องหนีเจอขยะ ผ้าอนามัย ถุงยางใช้แล้วเกลื่อนห้อง
ดูข่าวต่อไปกันละกันนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจ ประเภทห้องเช่าหรือรีสอร์ทหรือโรงแรมก็แล้วแต่โดยเฉพาะเช่ารายเดือนแล้วก็รายวันเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับเพราะว่าคนเช่านั้นเชิดหนี
ค่ะ โอ้โห
แต่เปิดประตูห้องก็ไปพังงะครับ
มีอะไรบ้างคะในนั้น
นี่นะมีสารพัดเดี๋ยวจะได้ดูภาพข่าวกันนะครับอันนี้เป็นภาพหอพักของ คุณธิรดาภาสกรวิวัฒน์ครับ อยู่ที่หมู่ที่ 4 ตำบลท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ครับนี่นะ3ชั้นด้วยกันมี 17 ห้องห้องที่เปิดเข้าไปนี้ไม่มีคนอยู่แล้วครับหลังจากที่เธอให้คนเช่าเป็นผู้หญิงอายุ 20 ปีแล้วก็ทำงานแล้วเป็นคนเช่าเดือนละ 2,500 บาท 2 ปีมาแล้วครับจ่ายค่าเช่าตลอดเลยแต่พอวันที่ 5 ที่ผ่านมากุมภาพันธ์นี่นะครับนี่นะหายไปครับเธอก็เลยตัดสินใจนี่นะเมื่อวันที่ 15 นี้เปิดห้องเข้าไปปรากฏว่าห้องที่เห็นนั้นไม่ใช่เป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นห้องที่ว่าเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามีการเก็บกวาด
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้ถ้าเปิดเข้าไปตอนแรกนะครับพังงะเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าห้องนี้นะครับนี่นะเก็บสะสมไม่ว่าจะเป็นถ้วยทำอาหารประเภทเก่าแก่ถุงยางอนามัย
โอ้โห
แม้กระทั่งนะครับที่บอกว่ากางเกงที่ว่าเปื้อนผ้าอนามัย
โอ้โห
ก็ยังอยู่ชักโครกเนี่ยนะครับฉี่เยี่ยวขอประทานโทษต้องพูดภาษาชาวบ้านนะครับเต็มไปหมดเลยนะเข้าไปเหม็นคลุ้งทั้งห้องเลยเธอนี่พังงะออกไปเลยครับนี่นะโทรศัพท์ไปตามหาน้องคนนี้เป็นไงครับปิดโทรศัพท์มือถือหรือก็ไม่ติดต่อไม่รับไม่ได้เลยเธอก็เลยออกมาเตือนนะครับบอกว่านี่นะเป็นเรื่องอุทาหรณ์สำหรับคนที่ทำธุรกิจหอพักด้วยครับ
ค่ะ อือหื อ
ก็ระมัดระวังเอาครับ
แหมต้องบอกว่าคนที่มีชีวิตอยู่แบบนี้นะไม่ได้หมายถึงผู้หญิงคนนี้นะคะใช้ชีวิตเหมือนวิญญาณหนูท่อเข้าสิงอ่ะ
ครับ ครับ
คืออยู่ได้เหมือนหนูเลยเหมือนแมลงสาบเลยนะคะสงสารเจ้าของบ้านเช่าจังเลย
ครับ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง